มาพี่น้องครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันวันนี้ คืนซาดึกนะครับเนาะ เจ้านี่เจ้าควายครับไปทำภารกิจมาเรียบร้อยไปเอวกาดไปส่งเข้าส่งของเรียบ ส่งเข้าส่งของเรียบร้อยแล้ว มากินข้าวครับวันนี้ตำกุ้งครับ อันนี้กับน้ำพริกตาแดงมะกอก จอผักกาดนะครับเนาะ กับผักเค็มเนี่ย อันนี้ก็วิสกี้บมโค เจ้าของกระท่อมทำใจครับวันนี้ ถอนธรรมะเนาะ ปลูกถอน เมานอนเมานอนอยู่เนี่ยกะ <laughs> ตำกุ้งครับตำกุ้งมาสดๆเลยครับนี่ตำกุ้ง อันนี้เป็นจอผักกาดเมี่ยงๆเอาเลยครับมากินข้าวด้วยกันครับกินตำกุ้งเอาเหี่ยสักแก้วก่อนถอน มัน สุดยอดละ สุดยอด มาเด้อครับมาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มาได้ไปกระท่อมทำใจเดี๋ยวไปชอบป่าเนาะป่าเนาะลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวไปชอบป่าเนาะ อันนี้เป็นห้องผัวแก้วเมียก๊อก <laughs> เออนะมันเป็นเมียขี้เหล้าเนาะ อันได้มันจะเป็นขี้หากัน <laughs> มา แวดแวดแวดมึงเฮาแวดแวดแวด จากไหนก็ได้ข้าวมันจะกินเตี้ย กินข้าวแล้วกินเหล้ามันได้เหมาะเนาะป๋าเนาะ
หนังลายคุณ
<laughs> ไปกินเหล้าหลายพอหมดอ่ะ
นี่มันกี่วัน กินจะได้กับมีการวันเนี่ย มันดีตลอดอ่ะ
เอาขวดเป็นมาใส่จัดเหมาะนะ
ทางไหนเป็นอย่างมูเนี่ย
ตั้งไหนวิสกี้บมโค วิสกี้บมโค มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ ไปกินข้าวก็ได้กินเหล้าก็ได้แล้วแต่
เข้าฮัลโหล
มาหม้อ โอ้กินเหล้าหวานจอกกินเหล้าล้ำ เดี๋ยวไปชอบป่าเนาะ เดี๋ยวไปใส่แหน่งใส่คายใส่ตะคัด เอฟซีพอ เอาแม่มัน อ้าปาก
มันสำนัก
อ้าปากกว้างๆยกให้หมด
มึงผีไปไป
อยู่ล่าเนาะมันจะได้กิน เนาะอยู่ล่ามันจะได้กินดีเนาะ
เขาจะเพียงมาส่งกี่โมงโมง
มาสุดยอดครับกับข้าวเมืองเมืองบ้านเฮา
น้ำมันก็ฟองหัวเนาะ
ตำกุ้งครับตำกุ้งน้ำพริก กาแดงเจ้ามากา สุดยอด แวด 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 จิ้มให้กา จิ้มให้กา
ขี้เขเปิ้นนั่น